บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ละออครับ ละออ คุณะกุไดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับผม ตอนนี้ฝนตั้งเค้ามาแล้วนะครับ บ้านผมนะครับ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับ FC เสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลนะครับผม ก็ต้องลงเอาควายขึ้นไปผูกที่บ้านนะครับ FC นี่ครับควายนะครับผม นี่นะครับผม แต่วันสองวันนี้อากาศร้อนมากนะครับผม นะครับ ครึ้มฝนมาแล้วนะครับผม FC นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยควายขึ้นไปบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงครับผม 5 โมง ดูเวลาแป๊บนึงนะครับ 5 โมงเกือบจะ 6 โมงแล้ว FC 5 โมง 53 นะครับผม ก็ภาวนาให้ฝนตกนะครับ เพราะอากาศร้อนมาก FC โอ้ ควายตัวนี้โดนเชือกไปพันกับหินนะครับผม ควายครับ ควายขึ้นบ้านนะครับผม FC ร้อนๆ ฝนตกแน่นะครับ ผมว่าวันนี้ดูที่อากาศร้อนนะครับผม ฝนมาชัวร์ เอา นี่เป็นบรรยากาศยามแลงนะ FC ก็จะปล่อยวัวไป ปล่อยควาย FC นี่นะครับผม นี่เป็นน้ำห้วยนะครับผม ที่ควายมากินน้ำนะครับผม พาชมบรรยากาศบ้านผมนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ FC วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับผม ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันสองวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ FC คือปีนี้ครับ ปีนี้ก็ฝนก็ตกแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็หายเลยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ไปหาอยู่หากินนะครับ FC ช่วงเช้านะครับก็ไปไล่ปลา ไปใส่ดางดักปลานะครับผม พอดีเห็น FC คอมเมนต์มาว่า ให้หยุดวันนี้สักวันหนึ่งนะครับ เป็นวันพระวันพระเจ้าอะไรนี่แหละครับ ครับผม ก็เห็น FC แนะนำมาแบบนั้น ผมก็เลยไม่ได้ ช่วงเย็นก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผม ช่วงเช้าก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้นะครับผม แต่ถ้ารู้ก็จะหยุดสักหนึ่งวันนะครับผม อันนี้ควายก็กินน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ปล่อยลงให้นานะครับ FC นี่นะครับผม เฮ้ย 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 ในขณะเดียวกันนะครับผม ตอนนั้นก็ฝนตั้งเค้ามาแล้วนะครับ พร้อมกับเสียงฟ้าร้องนะครับ FC หวังว่าฝนน่าจะตกนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มาลุ้นนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับผม รอ สวัสดีครับ